ความเดิมเมื่อหลายปีก่อน ฟาวีได้ไปปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าสองมังกรพร้อมกับมีท่าทีแปลกๆเหมือนกับว่ามันต้องการจะทำอะไรสักอย่าง แต่ทว่าผลที่ปรากฏขึ้น ฟาวีนั้นเพียงแค่ต้องการเข้าไปแหย่มังกรเล่นเฉยๆ เอาล่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ Unexpected Guest เรื่องราวของแขกที่ไม่คาดคิด part ที่ สอง เมื่อฟาวีได้เข้าไปกวนประสาทเหล่ามังกร มันก็เผลอทำให้พวกมังกรนั้นเผลอออกไปอาละวาดภายในเมือง จนกระทั่งข่าวสารถูกส่งไปหาตัวของแอสกอร์ มันก็เลยทำให้แอสกอร์นั้นจำเป็นจะต้องเข้ามาหยุดยั้งเหตุการณ์วุ่นวายที่กำลังเกิดขึ้นณภายในสวนของเหล่ามนุษย์แอสกอร์นั้นกำลังมุ่งหน้าตามหาตัวต้นเหตุที่เขาโจมตีใส่ผู้คน จนเมื่อเจ้าตัวได้ไปเจอกับตัวการ นั่นก็คือมังกรทั้งสองตัว ที่ดูเหมือนว่ามังกรของพาเบลัสจะได้รับบาดเจ็บอยู่นิดหน่อย จนมันทำให้มังกรบัสเตอร์ของ sans มีท่าทีไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น พร้อมกับออกอาละวาดเข้าโจมตีใส่แอสกอร์ถึงแม้ว่าแอสกอร์จะไม่ได้มีท่าทีต้องการจะต่อสู้ก็ตาม แต่จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมังกรบัสเตอร์ได้พุ่งขย้ำใส่แอสกอร์แต่แอสกอร์นั้นก็ปัดป้องการโจมตีนั้นเอาไว้ได้ ก่อนที่เจ้ากิ้งก่าโครงกระดูกจะทำการยิงแกสเตอร์บัสเตอร์ใส่แอสกอร์ส่วนแอสกอร์เองก็ทำการสวนกลับด้วยลูกไฟ ก่อนที่เขานั้นจะโดนสวนกลับด้วยบัสเตอร์ที่สุดท้ายแล้วแอสกอร์ก็ทนไม่ไหว เขานั้นจะไม่ยอมให้เจ้าบัสเตอร์นี่ออกอาละวาดใส่ผู้คน และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางด้านของอันไดเธอนั้นรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านทางทีวี มันก็เลยทำให้เธอนั้นรีบมุ่งหน้ามายังสถานที่แห่งนี้ จนเมื่อเริ่มเข้าใกล้สถานที่เกิดเหตุ อันไดนั้นพบว่าแอสกอร์กำลังต่อสู้กับสิ่งที่เธอนั้นไม่คาดคิดเอาไว้ เจ้ามังกรบัสเตอร์ของ sans มันนั้นเข้าโจมตีใส่แอสกอร์อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งแอสกอร์ก็เริ่มหมดแรงแล้วด้วยเช่นกัน มันก็เลยทำให้อันไดต้องรีบเข้าไปช่วยแอสกอร์เสียก่อน ในจังหวะที่เจ้ามังกรนั้นเผลอ อันไดพุ่งเข้าถีบใส่มันก่อนที่เธอจะทำการสร้างกำแพงหอกเพื่อป้องกันการโจมตีเอาไว้ ในระหว่างที่อันไดกำลังถามอาการของแอสกอร์ทางด้านของเจ้าตัวยังพอมีแรงเหลืออยู่ แต่ทว่าเวทมนต์ที่ใช้ไปมันนั้นไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ที่จะใช้โจมตีใส่มัน จนในระหว่างที่พวกเขากำลังครุ่นคิดอยู่นั่นเอง เจ้ามังกรบาสเตอร์ ก็ทำการสะบัดหางทำลายหอกเหล่านั้นทิ้งไป ก่อนที่สุดท้ายมันก็บังคับให้ทั้งสองต้องรีบหาวิธีหยุดยั้งเจ้ามังกรนี้เอาไว้ให้จนได้ ซึ่งตัวของอันไดเธอนั้นไม่ต้องการที่จะทำลายพวกมัน เพราะการยิงโจมตีใส่พวกบาสเตอร์ ก็เปรียบเสมือนกับการทำร้าย sans ไปด้วย ดังนั้นแล้วอันไดเลยพยายามเกลี้ยกล่อมมัน แต่ก็ตามสภาพมันนั้นไม่สำเร็จ เจ้าบัสเตอร์ทำการสะบัดอันไดไปชนกับต้นไม้ ทางด้านของอันไดเธอนั้นพยายามลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เธอจะทำการกระโดดล็อกคอใส่เจ้ามังกรนั่นเอาไว้ คู่กับแอสกอร์ที่ใช้หอกของตัวเองช่วยล็อกเจ้ามังกรนั่นอีกแหละ แต่ทว่าไม่ทันที่พวกเขานั้นจะได้พัก ด้านบนหัวของทั้งสองก็ถูกโจมตีด้วยฝีมือของมังกรอีกตัวหนึ่ง ต่อจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของฟิกซ์ที่เธอนั้นกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของแกสเตอร์ ซึ่งไม่ทันได้คิดไปถึงไหน เจ้าฟาวีก็ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับทำให้เธอตกใจเล่นเล็กน้อย ฟาวีนั้นบอกว่า เขานั้นไปเช็คพวก blaster นิดหน่อย และดูเหมือนว่าพวกมันนั้นจะโคตรเจ๋ง จนเมื่อฟิกทำการจี้ปมบางอย่าง มันก็เลยทำให้เจ้าฟาวีจำเป็นจะต้องบอกความจริง ว่าเขานั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกมังกรออกไปอาละวาดภายในเมือง เรียกได้ว่านี่คือเรื่องใหญ่แบบสุดๆต่อจากนั้นฟาวีก็มีท่าทีอยากจะให้ฟิกเป็นคนจัดการ เอาล่ะ นายต้องการให้ฉันทำอะไรล่ะ ทางด้านของฟาวีก็ได้ตอบฟิกไปว่า ถ้าหากทุกอย่างมันยุ่งเหยิงมากเกินไป ตัวของเขาเองก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ถ้าฟิกจะทำการ reset ฉันแค่คิดว่าตลอดที่ผ่านมาเธอทำงานหนักมากเกินไป เลยอยากให้มันจบลงแต่เพียงเท่านี้ แต่ดูเหมือนว่าฟิกนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร รวมทั้งทำการลูบหัวเจ้าฟาวี เธอนั้นให้อภัยความผิดพลาดของฟาวี รวมทั้งมีเป้าหมายที่อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป หลังจากที่ฟาวีได้ฟังคำตอบของฟิกมาแบบคร่าวๆเจ้าตัวก็บ่นขึ้นมาเล็กน้อย พร้อมกับฉากที่ตัดไปทางด้านของพวกพาวิลัสที่กำลังช้อปปิ้งอยู่นั่นเอง แต่ทว่าทางด้านของแซนเจ้าตัวนั้นก็มีท่าทีเหนื่อยล้าอยู่พอสมควร โดยที่พาวิลัสก็คิดว่าแซนนั้นแค่ขี้เกียจ รวมทั้งไม่เอะใจว่าจริง ๆ แล้วณตอนนี้แซนนั้นกำลังสูญเสียพลังเวทมนต์ในระหว่างที่พาวิลัสกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องต่างๆ ที่มันนั้นก็เกี่ยวข้องกับฝันร้ายของเจ้าตัว โดยสำหรับฝันร้ายที่เกิดขึ้น มันนั้นจะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เขานั้นตกลงไปใน The Core จนมือของเขานั้นเปลี่ยนสภาพไปทำไมรู้สึกว่าเราคงต้องเล่าเรื่องเก่ากันอีกแล้วสินะ ต่อจากนั้นในระหว่างที่สองพี่น้องกำลังเลือกสินค้าอยู่นั่นเอง ทางด้านของแซนเขานั้นก็เริ่มเดินไม่ไหว จนมันทำให้พาเปลัสเริ่มผิดสังเกต เขานั้นทำการอุ้มแซนขึ้นมาพร้อมกับถามอาการที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าแซนจะทำการตอบแบบติดตลกไปก็ตาม แต่ทว่าในระหว่างที่พาเปลัสกำลังถามคำถามอยู่นั่นเอง สภาพของแซนเขานั้นเริ่มทรุดลงมากกว่าเดิม จากสาเหตุที่ว่าพลังเวทมนต์ของเขานั้นถูกใช้ไปเรื่อยๆ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นพาเพลัสเองก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ จนเมื่อแซนนั้นสลบไป พร้อมกับสายเรียกเข้าของอันไดที่เรียกให้พาเพลัสรีบมุ่งหน้าไปยังสวนของผู้คน แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นทางด้านของพาเพลัสเจ้าตัวก็ไม่เอะใจเลยแม้แต่นิด รวมทั้งได้ขอให้แซนใช้ความสามารถ shortcut พาไปยังที่สวนสาธารณะ และเมื่อพวกเขามาถึงพาเพลัสก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่อยู่ตรงหน้า มังกรของพวกเขานั้นกำลังอาละวาดใส่พวกอันไดและแอสกอร์จนเมื่อการต่อสู้มันเริ่มรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม พาเพลัสก็เริ่มทนไม่ไหว และตะโกนขึ้นมาว่าทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร ในจังหวะที่พาเพลัสทำการตะโกนขึ้นมา เรียกได้ว่ามันทำให้การต่อสู้นั้นสงบลงเล็กน้อย ก่อนที่มังกรของแซนจะทำการโจมตีต่อ แต่ทว่าพลังเวทมนต์นั้นก็หมดเสียก่อน รวมถึงตัวของแซนที่สลบไปด้วยเช่นกัน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้มังกรของพาเพลัสทำการเข้าไปขู่พวกอันไดจนสุดท้ายพาเพลัสก็ต้องเป็นคนจบเรื่องนี้ เขานั้นเข้าไปพูดคุยกับอันไดและแอสกอร์ด้วยความคิดที่ว่าแอสกอร์นั้นเป็นฝ่ายเข้าโจมตีใส่พวกมัน รวมทั้งได้มีการต่อว่าอันไดที่เธอเองก็รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ มันเลยทำให้ตัวของพาเพลัสค่อนข้างจะโกรธเป็นอย่างมาก จนเมื่อแอสกอร์ทำการขอโทษพาเพลัสรวมทั้งได้อธิบายถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่ามนุษย์ได้เข้ามารายงานเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามี monster เข้าโจมตี และดูเหมือนว่าต้นเหตุของการโจมตีจะเป็นเพราะพวกมันเข้ามาอาละวาดภายในตัวเมืองแหละนะ ทางด้านของพาเพลัสที่รับรู้ถึงเรื่องนี้ ก็มีท่าทีเปลี่ยนไปในทันที ต่อจากนั้นอันไดก็ทำการอธิบายถึงเรื่องราวต่างๆ ว่าในจังหวะนั้นเธอเป็นคนเข้าไปปกป้องอาสกอร์รวมทั้งได้มีการย้อนอดีตกลับไปเล็กน้อย กับเหตุการณ์ที่มังกรของแซนมันนั้นเขาโจมตีใส่คุณแม่ถอเลียว ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นปัญหาที่มังกรของแซนไม่ค่อยเชื่อใจใครมากนัก จนเมื่อทุกอย่างเป็นเช่นนี้พาพิลัสก็ยอมรับความจริง และจะพาพวกมันกลับไปที่บ้าน แต่ก็ต้องมีการไปขอโทษผู้คนแถวนั้นด้วยเช่นกัน เพราะมังกรของพวกเขานั้นไปออกอาละวาดสร้างความเสียหายให้กับสวนสาธารณะไว้เยอะพอสมควร ในระหว่างที่พาพิลัสกำลังซึมอยู่นั่นเองก็ได้อันไดเป็นคนปลอบใจ รวมถึงทางด้านของแอสกอร์ก็ด้วย แต่ทว่าเขาเองก็ไม่อยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นรอบที่สองด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็ทำการพูดคุยกันต่อ จนเมื่อแอสกอร์เกิดความเข้าใจผิดที่ว่าเจ้ามังกรพวกนั้นคือลูกของแซนและพาเบลัสแต่ทว่าความคิดนี้ก็ถูกพาเบลัสขัดจังหวะเอาไว้ก่อน พร้อมกับเดินไปเช็คอาการของมังกรของพวกเขา จนเมื่อสถานการณ์นั้นผ่อนคลายลงแอสกอร์จะเป็นคนเข้าไปพูดคุยกับผู้คนของเหล่ามนุษย์เอง ต่อจากนั้นเขาก็เดินจากไป ทางด้านของพาเบลัสเขานั้นก็กลับไปเช็คอาการของแซนต่อ รวมทั้งได้มีการบ่นถึงแซนเล็กน้อย ทางด้านของอันไดที่เห็นว่าเรื่องทั้งหมดนี้จบลงแล้ว เธอนั้นก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือพวกพาเบลัสแต่ทว่าทางด้านของพาเบลัสเจ้าตัวก็ไม่เป็นไร ก่อนที่จะบอกให้อันไดกลับไปยังทางของเธอเอง ถึงแม้ว่าคำพูดนั้นมันจะทำให้อันไดรู้สึกแปลกๆหน่อยก็เถอะ จนเมื่อทุกอย่างหายห่วงแล้ว อันไดก็ขอตัวจากไป ปล่อยให้พาเบลัสพาพวกแซนนั้นกลับบ้าน ซึ่งมันก็ทำให้พาเบลัสรู้สึกปวดหัวอยู่เล็กน้อย จนเมื่อเขานั้นหันไปถามเจ้ามังกรของตัวเอง มังกรบัสเตอร์ของพาเบลัสมันก็นึกขึ้นมาได้ว่าตัวมันเองนั้นสามารถบินได้ จะบอกว่ามันมีนิสัยทื่อเหมือนกับเจ้าของตัวเองได้หรือเปล่านะ จนเมื่อวิธีการนั้นไขกระจ่างพาเบลัสก็ได้ทำการพาตัวแซนขึ้นขี่มังกร รวมทั้งให้เจ้าบัสเตอร์ทำทำการยกตัวมังกรของแซน จนในที่สุดมันก็ทำการสยายปีกพร้อมกับทำการโบยบินสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นฉากที่เท่เอาเรื่อง มังกรของพาเบลัสบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ก่อนที่สุดท้ายจะทำการหยุดลงกลางท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ที่เห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างงดงาม ณ ตอนนี้พาเบลัสรู้สึกถึงความงดงามที่ได้เห็นวิวแบบนี้เป็นครั้งแรก มันทำให้เขานั้นรู้สึก enjoy กับสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างมาก โดยต่อจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของพวกพาเบลัสที่คุณแม่ทอเลียวเข้ามาเช็คอาการของแซน โดยที่มันก็ทำให้คุณแม่ทอเลียวเห็นภาพในอดีต ที่สุดท้ายแล้วมันก็ถูกขัดจังหวะด้วยฝีมือของพาเบลัส พาเบลัสได้เข้ามาต้อนรับคุณแม่ทอเลียวก่อนที่เขานั้นจะถามว่าฉันเผลอไปทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น คุณแม่ทอเลียวต้องการทราบอาการของแซน โดยที่พาเบลัสก็ตอบกลับไปว่าเขาแค่นอนอยู่แหละนะเจ้าโครงกระดูกขี้เกียจนั่นน่ะ ด้วยคำตอบนี้มันก็พอทำให้คุณแม่ทอเลียววางใจได้นิดหน่อย ก่อนที่จะมีการถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ทางด้านของพาเบลัสเจ้าตัวก็ตอบไปประมาณว่ามันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ แต่ถ้าว่าทางด้านของคุณแม่ทอเลียว ผู้ที่เคยมีประสบการณ์ไม่ดีมาก่อน เธอนั้นก็ยังคงรู้สึกกังวล รวมทั้งไม่อยากให้พาเบลัสสูญเสียรอยยิ้มไปด้วยเช่นกัน เธอก็เลยทำการเข้ามาช่วยดูแลแซนด้วยเช่นกัน ซึ่งในมื้ออาหารนี้คุณแม่ทอเลียวจะเป็นคนทำให้เอง แต่ในตอนนี้เธอนั้นต้องการให้พาเบลัสอธิบายถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งมันก็ทำให้ตัวของพาเบลัสรู้สึกเงิบไปเลย จนสุดท้ายมันก็เป็นการเล่นมุกของคุณแม่ทอเลียว ที่เรียกว่ามันทำให้พาเบลัสบ่นถึงมุกตลกต่างๆที่เกิดขึ้น นี่มันไม่ต่างกับแซนเลยนี่หว่า ต่อจากนั้นคุณแม่ทอเลียวก็ทำการยิงมุกเพิ่มขึ้นไปอีก จนเรียกได้ว่ามันทำให้พาเบลัสบ่นหนักขึ้นกว่าเดิม ใครๆก็รู้พาเบลัสแม่งเป็นตัวละครที่ไม่ชอบมุกตลกเลยแม้แต่นิด จนเมื่อคุณแม่ทอเลียวสังเกตว่าพาเบลัสเริ่มกลับมาเป็นปกติดีแล้ว เจ้าตัวก็ได้หัวเราะขึ้นมาพร้อมกับพาเบลัสที่รู้สึกถึงบรรยากาศเดิมๆด้วยเช่นกัน ต่อจากนั้นคุณแม่ทอเลียวก็ได้ขอให้พาเบลัสเข้าประเด็น ว่าในวันนี้มันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทางด้านของพาเบลัสเขานั้นก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ ณ ตอนนั้นเขากำลังช้อปปิ้งอยู่ จนเมื่ออันไดโทรเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นภายในสวนสาธารณะ มันก็เลยทำให้พวกเขารีบมุ่งหน้าไปที่นั่น พร้อมกับได้พบว่าแอสกอร์นั้นกำลังต่อสู้กับการโจมตีของพวกเขาอยู่ การโจมตีที่ว่ามันก็คือมังกรบัสเตอร์นั่นแหละ ต่อจากนั้นเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย ว่าอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกมังกรนั้นอาละวาด และเมื่อคุณแม่ทอเรียวได้ฟังสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เธอนั้นก็เริ่มเข้าใจอะไรขึ้นมาบ้าง ก่อนที่จะทำการเตือนพาเบลัสว่าพวกบัสเตอร์ที่เปรียบเสมือนกับการโจมตีเหล่านั้น พวกมันไม่ได้เหมือนกับสัตว์เลี้ยง และค่อนข้างจะเป็นอันตรายที่พวกพาเบลัสไม่สามารถควบคุมมันได้ เรียกได้ว่ามันทำให้พาเบลัสรู้สึกสำนึกผิดขึ้นมาเลยทีเดียว พวกเขานั้นพลาดที่ไม่สามารถควบคุมมันได้ จนพวกมันไปก่อเรื่องขึ้นมา ดังนั้นแล้วพวกเขาอาจจะเกลียดพวกมัน ในระหว่างที่พาเบลัสกำลังจอยอยู่นั่นเอง เธอนั้นก็ยังคงสงสัยถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันนั้นเป็นการคาดเดาของเธอเอง คุณแม่ทอเรียวคาดการณ์ว่ามันน่าจะมีใครสักคนเข้าไปยั่วยุพวกมังกร จนทำให้พวกมันนั้นเกิดออกอาละวาด คาดการณ์ว่าถ้าหากพวกคุณแม่ทอเรียวรับรู้ได้ว่าต้นเหตุเกิดจากฟาวี มีหวังเจ้าดอกไม้โดนจับไปประชาทัณฑ์อย่างแน่นอน ต่อจากนั้นพาเบลัสก็ตอบคุณแม่ทอเรียวไปว่าบัสเตอร์ของแซนมันนั้นมีเพียงแค่เป้าหมายเดียวนั่นก็คือการปกป้อง มันนั้นเพียงแค่ต้องการจะปกป้องมังกรที่เหมือนกับน้องชายของตัวเอง ถึงแม้ว่าทางด้านของพาเบลัสเขาเองก็ไม่สามารถคาดเดานิสัยของมังกรของแซนได้สักเท่าไหร่ ดังนั้นแล้วการที่มังกรตัวไหนมีท่าทีระวังตัวอยู่เสมอ มันนั้นคงมีเป้าหมายที่อยากจะปกป้องบางสิ่งบางอย่าง ส่วนทางด้านของคุณแม่ทอเรียวที่ได้ยินเช่นนั้น อาจเป็นไปได้ในบางที แต่ทว่าพวกเรามนุษย์นั้นไม่ต้องการที่จะให้เกิดสงคราม รวมทั้งพวกเราเองก็ต้องการที่จะรักษาความสงบสุขเหล่านี้เอาไว้ เพราะงั้นแล้วมันคงยากเป็นพิเศษที่จะจินตนาการถึงความกังวลภายในใจของแซน รวมถึงบลัสเตอร์ของแซนเอง มันนั้นอาจจะเกิดจากฝันร้ายด้วยเช่นกัน ต่อจากนั้นคุณแม่ทอเรียวก็ได้ถามถึงฝันร้ายของแซนที่ทางด้านของพาเบลัสก็ตอบกลับไปว่ามันเป็นฝันร้ายแบบปกติแหละนะ ส่วนใหญ่แล้วคงจะเป็นเรื่องที่ว่าแซนแม่งติดหนี้กิบี้ไว้เยอะหรอมั้ง แต่ทว่าทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาของพาเบลัส โดยตัวของคุณแม่ทอเรียว เธอนั้นก็คิดว่ามันนั้นคงจะมีสองปัจจัยที่ทำให้แซนนั้นฝันร้าย แต่ทว่าพวกเรานั้นแทบไม่รู้เลยว่าความกลัวลึกๆภายในใจของแซนมันนั้นคืออะไร มันคงเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบกับจิตใจของแซนมากเอาเรื่อง ถือว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นการบ่งบอกเลยว่าแซนของจักรวาลนี้ เขานั้นยังคงไม่ยอมเปิดใจให้กับเพื่อนพ้อง ถึงแม้ว่าตัวของฟิกจะไม่มีท่าทีใช้ปุ่ม reset เพื่อรีโลก็ตาม ต่อจากนั้นทั้งสองก็ทำการพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องฝันร้ายของแซนที่มันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆปนเข้ามาด้วย สุดท้ายแล้วเรื่องสำคัญของแซนมันนั้นดูไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่สำหรับในวันนี้ เธอนั้นไม่คิดว่าแซนนั้นจะมีทางเลือกมากมายเช่นนี้ จัดว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่พวกพ้องต้องหาวิธีแก้ ยังไงก็ต้องมารอดูกันว่า พวกของพาเบลัสจะสามารถทำให้แซนยอมเปิดใจมากขึ้นในอนาคตหรือเปล่า เอาล่ะก็ขอจบลงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับเรื่องราวที่ไม่ได้อัปเดตมานาน จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play.